นับแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยยังคงถือว่าเกษตรกรรมเป็นภาคเศรษฐกิจหลักของประเทศ ที่สามารถทำรายได้เข้าประเทศในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก แต่ในทางกลับกัน เกษตรกรถือเป็นอาชีพที่มีจำนวนประชากรลดลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยที่มีที่ดินทำกินน้อยกว่า 50 ไร่ เนื่องจากผู้ที่จบการศึกษาส่วนใหญ่จะเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมมากกว่าภาคเกษตรกรรม
ในเรื่องของอนาคตแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับ เนื่องจากว่าเกษตรกรนะครับแรงงานรุ่นใหม่เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไป เป็นเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมนะครับ หลังจากจบผ่านการศึกษาแล้วนะครับแล้วก็จะไปเข้าสู่ในภาคอุตสาหกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ความมุ่งหวังความคาดหวังนี่นะครับ โดยเฉพาะทางสังคมไทยนี่ส่วนใหญ่ก็จะปลูกฝังลูกหลานว่า อยากจะให้ลูกหลานในมีอาชีพในการรับราชการเพราะเห็นว่าเป็นอาชีพที่มั่นคงนะก็จะส่งผลกระทบนะครับต่ออาชีพในการภาคการเกษตรนะครับ ต่อไปอาจจะมีการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตรนะครับ
ปัจจัยที่ส่งผลให้จำนวนเกษตรกรลดลงส่วนหนึ่งมาจากค่านิยมและทัศนคติของคนรุ่นใหม่เปลี่ยนไป มองว่าการทำเกษตรกรรมเป็นเพียงอาชีพเสริม ทำให้เกษตรกรส่วนใหญ่ในปัจจุบันอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 45 ปีขึ้นไป อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือ ภาวะหนี้สินในการทำการเกษตร รายได้ไม่มั่นคง ไม่คุ้มกับต้นทุนในการผลิต
ของมันบ่มีราคานี่ค่ะ <laughs> ต้นทุนมันสูง ต้นทุนมันสูงแล้วก็ ขายการขายมันราคามันบ่อยู่กับเรา มันอยู่กับพ่อค้าคนกลางเขาตั้งไว้ แต่ก็ต้องจำเป็นต้องขายเพราะของเขาดีขายแล้ว
เกษตรกรรายย่อยส่วนใหญ่ของจังหวัดพะเยามีที่ดินทำกิน 10 ถึง 30 ไร่ เป็นการทำนาข้าว 80% ทำไว้บริโภคเอง สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยามองถึงผลกระทบที่ตามมาเมื่อเกษตรกรลดลง จะต้องมีการปรับตัวรูปแบบในภาคการผลิต
ลดลงนี่มันก็ต้องมีผลกระทบแน่นอนนะครับในภาคการผลิตแต่ว่าต่อไปภาคการผลิตจะต้องมีการปรับตัวเมื่อแรงงานของคนเนี่ยมันลดลงนะครับรูปแบบของ ตอนนี้ก็เริ่มมีละรูปแบบของการใช้คือในเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมก็มีการจะใช้ในเรื่องของเครื่องจักรเครื่องกลมาช่วยทดแทนแรงงานที่ขาดหายไปนะครับก็คงมีการปรับตัวในเรื่องของผู้ทั้งเกษตรกรผู้ปลูกแล้วก็ผู้ประกอบการครับ
จากข้อมูลของสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทยพบว่า เมื่อปี 2532 มีจำนวนเกษตรกรอยู่ที่ร้อยละ 67 แต่กลับลดลงเหลือเพียงร้อยละ 40 ในปี 2552 โดยเกษตรกรภาคอีสานมีจำนวนลดลงสูงสุด คิดเป็น 47% ของประชากรในภาคการเกษตรทั้งหมด รองลงมาคือภาคเหนือ 23% รัฐบาลเล็งเห็นปัญหาจึงมีการผลักดันส่งเสริมเกษตรกรรุ่นใหม่
ในส่วนของภาคการเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยเกษตรอะไรต่างๆตอนนี้รัฐบาลก็มีจูงใจนะมี นโยบายที่จูงใจนะครับ อย่างวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีเนี่ยต่างๆนี่ก็จูงใจว่าให้นักศึกษาที่เข้าไปศึกษาเรียนนี่ก็สามารถที่จะเรียนฟรีมีการสนับสนุนอะไรต่างๆนี่เพื่อให้เกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าไปศึกษาเนื่องจากรัฐบาลเล็งเห็นแล้วว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยที่จะเข้าสู่ภาคการเกษตรนี่ลดน้อยลงนะครับ ก็มีนโยบายจูงใจในเรื่องนี้
ถ้าคนรุ่นใหม่ยังมองข้ามอาชีพเกษตรกร อนาคตข้างหน้าอาจส่งผลให้ขาดแคลนแรงงานด้านการเกษตรในที่สุด ณยศ อสัมภินทรัพย์ สำนักข่าว Fact Report รายงาน